สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องผู้ช่วยช่างคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูแนวทางการตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมซ่อมเครื่องซักผ้าอิเล็กโทรลัซ์ฝาหน้านะครับ เครื่องนี้อาการก็คือ ลูกค้าแจ้งผมนะครับว่า มันซักไม่จบนะครับซักไปได้ แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาดูอีกทีก็ผ้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ในถังนะครับส่วนอาการของเจ้าเครื่องนี้นะครับจะเป็นที่อะไรมีปัญหาตรงไหนนะครับ ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบลองอ่าซักดูก่อนแล้วกันนะครับว่าอาการมันเป็นยังไงเป็นประมาณไหนนะครับ อ่าเข้าไปในโหมดซักนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เข้าโหมดซักนะครับโหมดไหนก็ได้นะครับ อ่าสมมติว่าโหมดตัวนี้นะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีนะครับก็กดสตาร์ทเลยนะครับ นะครับ สังเกตดูนะครับ กุญแจล็อกปกตินะครับ เดี๋ยวลองหยุดเครื่องดูนะครับหยุดได้ไหมนะครับ ครับหยุดเครื่องนะครับ กดสตาร์ทก็ล็อกนะครับ ก็แสดงว่าระบบการสั่งงานก็ปกติอยู่นะครับ ระบบล็อกประตูก็ปกตินะครับเพราะว่าสังเกตจากรูปรูปลูกกุญแจนะครับ กด stop มันหายไปก็แสดงว่าปลดล็อกได้กดสตาร์ท รูปกุญแจขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าล็อกปกติอ่าระบบตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ ไปดูที่ ระบบน้ำเข้านะครับ น้ำมันยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้ก็คือน้ำมันยังไม่เข้านะครับ ครับ เวลาผ่านไปพอสมควรนะครับประมาณหนึ่งนาทีได้แล้วนะครับน้ำยังไม่เข้าเลยนะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าน้ำไม่เข้านะครับเราก็ต้องจะไปเช็คประมาณพวกวาล์วน้ำเข้านะครับ ว่าวาล์วมันเสียไหมมันทำงานไหมแผงวงจรมัน จ่ายกระแสไฟไปไหมนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ อ่าแต่รุ่นใหม่ๆนะครับก่อนที่จะสั่งน้ำเข้านะครับโดยปกติมันก็จะทำการเคลียร์น้ำในถังนะครับ คือน้ำที่อยู่ในถังมันต้องไม่มีนะครับมันต้องหมดก่อนมันถึงจะสั่งน้ำเข้านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองเปิดดูข้างในก่อนนะครับ สั่งสต็อปนะครับกุญแจหายนะครับลองเปิดดูนะครับ สังเกตดูนะครับมันยังมีน้ำอยู่เลยนะครับในถัง น้ำมันยังไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองทำการสั่งปั่นแห้งดูนะครับว่าอ่าสั่งปั่นแห้งน้ำออกไหมนะครับ ปิดฝาไปก่อนนะครับเดี๋ยวลองเข้าโหมดปั่นแห้งดูนะครับ เข้าโหมดปั่นแห้งนะครับให้ปิดเครื่องใหม่นะครับ เปิดเครื่องอีกครั้งครับ หาโหมดปั่นแห้งนะครับทุกรุ่นมันจะมีบอกไว้อยู่นะครับว่าอยู่ไหนนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปั่นแห้งนะครับ เข้าโหมดเลยครับ หมุนลูกบิดไปนะครับ ให้ไฟโชว์ที่ปั่นแห้งนะครับแล้วก็กดสตาร์ทเลยครับ เดี๋ยวไปดูระบบน้ำนะครับว่ามันไหลออกไหมนะครับ ครับเดี๋ยวดูน้ำกันนะครับไหลออกไหมนะครับ มันก็ออกอยู่นะครับแต่ว่า ไหลแบบนิดๆนะครับ ลองสัมผัสดูนะครับรู้สึกว่าเหมือนมีการทำงานของมอเตอร์นะครับ ครับ โดยปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามอเตอร์ทำงานเหมือนเราสัมผัสอย่างเงี้ยมีการสั่นนะครับเราจะรู้สึกได้เลยว่ามอเตอร์มันทำงานแต่ถ้าน้ำไม่ออกนะครับมันจะเป็นที่ตัวไหนมีปัญหานะครับ อาจจะเป็นตัวมอเตอร์เสียนะครับก็คือมันทำงานอาจจะเป็นใบใบพัดตัว ของ ใบพัดของตัวปั๊มน้ำนะครับมันเสียไปนะครับทำให้มอเตอร์หมุนแต่ใบพัดไม่หมุนอะไรประมาณนั้นนะครับหรือว่าอย่างที่สองก็คือ มีพวกเศษพวกอะไรไปติดนะครับ ในเมื่อเราเช็คดูคร่าวๆแล้วนะครับเจออาการแรกก็คือ อ่าน้ำมันไม่ออกนะครับสั่งทิ้งน้ำแล้วมันไม่ทิ้งนะครับ อ่า คราวนี้จะทำยังไงต่อก็คือเราต้องเช็คดูระบบน้ำทิ้งก่อนนะครับ เช็คระบบน้ำทิ้งเทสดูให้มันแบบ อ่าสามารถทิ้งน้ำได้ก่อนนะครับคราวนี้เราค่อยเช็คระบบอื่นว่าอ่าระบบอื่นมีปัญหาไหมเพราะว่าตอนแรกเราเช็คดูน้ำมันไม่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการกับระบบน้ำทิ้งก่อนนะครับเพื่อให้มันเคลียร์น้ำก่อนครับ อ่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ข้างหน้านะครับมีช่องระบายน้ำนะครับ แล้วแต่บางรุ่นใช้กดเอานะครับบางรุ่นก็จะทำการแงะออกนะครับแต่ก็มีเกือบทุกรุ่นนะครับยกเว้นรุ่นเก่าๆของอิเลคโทรลักซ์นะครับรุ่นนั้นมันจะไม่มี ตัวเปิดด้านหน้านะครับ จะปล่อยน้ำทิ้งอย่างเดียวก็คือ เอาท่อน้ำที่อยู่ด้านหลังอะวางให้ราบกับพื้น น้ำมันจะไหลออกเองนะครับส่วนเครื่องนี้นะครับมันก็จะมีนะครับเนี่ยกดไปแล้วก็เปิดมานะครับ แล้วก็ให้ทำการบิดตัวนี้นะครับ บิดออกเลยนะครับ สังเกตดูนะครับตอนบิดเราก็จะมีน้ำไหลออกมานะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้มันหลุดออกมาแล้วนะครับ ธรรมดามันจะหลุดทั้งชุดนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะมีอะไรไปติดอยู่ข้างในนะครับทำให้ไม่สามารถดึงชุดข้างในออกมานะครับ เพราะฉะนั้นต้องอ่าหาวิธีต่อตัวนี้ให้ได้นะครับลองเขย่าดูนะครับเนี่ยครับ สังเกตดูนะครับตอนนี้นะครับ ผมดึงออกมาแล้วนะครับแต่น้ำยังไม่ออกเลยนะครับแสดงว่าอ่าอาจจะมีอะไรไปติดอยู่ตรงในท่อก็เป็นได้นะครับ ถ้าเกิดน้ำไม่ไหลออกมานะครับ จากท่อตัวนี้นะครับ อ่า บางคนไม่รู้จะทำยังไงต่อนะครับเพราะว่าอาจจะไม่มีเครื่องมือนะครับก็ทางที่ดีที่สุดก็คือให้ทดสอบอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ ให้เปิดฝาตัวนี้นะครับ แล้วเอาน้ำใส่ไปเลยนะครับใส่ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ เดี๋ยวผมทำการใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เพื่ออะไรใส่เพื่อให้มันมีแรงดันของน้ำนะครับให้ดันออกมานะครับ เนี่ยครับใส่น้ำอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ว่าสำหรับบางเครื่องนะครับใส่แล้วน้ำไม่ไม่ได้ไหลออกอย่างนี้นะครับ ก็ให้ อ่าเอาน้ำใส่ ทางข้างบนได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมปิดฝาด้วยนะครับใส่เพื่ออะไรใส่เพื่อที่จะให้น้ำมันมี ระดับที่ว่าสูงที่สุดนะครับมันจะได้มีแรงดันเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าใส่แล้ว น้ำยังไม่ออกนะครับ ให้ทำการปิดฝาหน่อยครับฝาข้างล่างนะครับปิดตัวนี้แล้วก็ ประมาณว่า ออกแรงเขย่าหน่อยนะครับคือโยกโยกเบาๆนะครับโยกเพื่อที่ว่าให้มันอ่าพวกเศษพวกอะไรมันขยับนะครับแล้วก็ให้ทำการเปิดอีกครั้งนะครับก็จะประมาณนั้น แต่ถ้าไม่ได้จริงๆไม่ออกจริงๆงานนี้สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือก็ต้องไปร้าน ซ่อมนะครับ หรือใครที่จะทดสอบรื้อเองก็ไม่ยากครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าถ้าจะรื้อต้องรื้อประมาณไหนนะครับ ครับส่วนเครื่องนี้นะครับน้ำมันออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการใส่ฝาตัวนี้กลับเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ลองสั่งปั่นแห้งอีกทีนะครับว่าปั่นแห้งได้ไหมนะครับ ปิดเลยนะครับ แล้วก็จะปล่อยให้น้ำอยู่ในเครื่องสักประมาณหนึ่งก่อนนะครับเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าอ่าใส่แล้วมันจะ ปั๊มน้ำออกได้หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่น้ำประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำการอ่าสั่งปั่นแห้งนะครับ ครับเดี๋ยวลองเข้าโหมดปั่นแห้งใหม่อีกครั้งนะครับ เปิดเครื่องเลยครับ อ่าตอนนี้มันยังอยู่ในโหมดปั่นแห้งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกดสตาร์ทเลยครับ แล้วเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับน้ำออกไหมนะครับ นี่นะครับตอนนี้น้ำออกแล้วนะครับ ไหลออกปกติเลยครับ เห็นไหมครับ ออกเต็มท่อเลยครับ ครับน้ำออกหมดแล้วนะครับคราวนี้ลองสังเกตดูนะครับรู้สึกว่าถังมันเริ่มขยับเริ่มหมุนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยให้มันอ่าปั่นแบบรอบสูงๆนะครับเข้ารอบ high speed เลยนะครับจะได้ดูว่ามัน high speed ได้ไหมนะครับ เพราะบางครั้งถ้าน้ำไม่หมดนะครับ มันอาจจะ มีแค่ระบบเกียร์ผ้าอย่างเงี้ยครับซ้ายขวาไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะ error ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูว่ามัน high speed ไหมเพราะว่าเราจะได้เช็คไปทีเดียวเลยนะครับว่า ปล่อยน้ำได้ high speed ได้ก็คือระบบปั่นแห้งปกตินะครับแล้วเราจะไป test ระบบซักอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับตอนนี้มันเข้ารอบ high speed แล้วนะครับสังเกตดูการหมุนของมันนะครับ ก็แสดงว่า ระบบ ปั่นแห้งนะครับไม่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอ่าก่อนจะไป test นะครับไป test ระบบซักระบบน้ำเข้านะครับ อยากจะให้อ่าเคลียร์ระบบ น้ำในท่ออีกทีนะครับ ครับหลังจากใส่น้ำไปประมาณหนึ่งนะครับไว้สักครึ่งถังก็ได้นะครับมันจะได้มีแรงอัดเยอะๆนะครับเดี๋ยวเอาสายน้ำออกเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการเปิด ตัวช่องระบายน้ำด้านหน้าเลยนะครับ ครับก็เหมือนเดิมครับให้หมุนเปิดนะครับ นะครับ สังเกตดูนะครับนี่ครับน้ำมันก็จะออกเยอะหน่อยนะครับ ตอนรอบแรกที่ผมถอดมานะครับ สาเหตุที่น้ำออกมาน้อยนะครับพอถอดมาปุ๊บน้ำแทบจะไม่ไหลเลยอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเปิดแรกๆนะครับน้ำมันไหลออกมาแล้วนะครับมันก็เลยไหลออกน้อยเพราะว่าไอ้พวกเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับมันจะ ใช้น้ำไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นน้ำที่มันยังค้างอยู่มันก็มีแค่นิดหน่อยนะครับ อยากให้มันเคลียร์นะครับในท่อก็ให้ทำอย่างนี้นะครับใส่น้ำเข้าไปแล้ว ถอดตัวนี้ออกมานะครับ น้ำมันก็จะดันพวกเศษสิ่งสกปรกออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามือล้วงเช็คตามในรูอีกหน่อยนะครับว่า อ่าอาจจะมีเผื่อมีอะไรติดข้างในนะครับ ครับ น่าจะมีจริงๆด้วยนะครับ โอเค นี่นะครับ นี่ครับมีเหรียญสิบด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะปิดฝาตัวนี้นะครับลองสั่งน้ำเข้าดูอีกครั้งนะครับโดยที่เข้าโหมดซักนะครับว่ามันจะทำงานได้ไหมนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าตัวมอเตอร์เดนอีกทีนะครับว่าหน้าตามเป็นยังไงแล้วก็เวลาถอด ต้องถอดประมาณไหนนะครับ ครับเดี๋ยวมาเข้าโหมดซักกันอีกทีนะครับเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดเครื่องใหม่อีกครั้งนะครับแล้วก็ โหมดซักนะครับตัวนี้ก็ได้ อ่ะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับกดสตาร์ทเลยนะครับ เนี่ยครับก็ถ้าเรา โดยปกตินะครับพอกดสตาร์ทปุ๊บ ถ้าเรามือสัมผัสเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมีการทำงานของเครื่องนะครับเหมือนเครื่องเนี้ย ก็รู้สึกสั่นๆก็คือ ตัวมอเตอร์เดนทำการเคลียร์น้ำนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำจะเข้าไหมนะครับ ครับตอนนี้รู้สึกว่าน้ำเข้าแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับตอนนี้น้ำเข้าแล้วนะครับ อ่าโอเคผมอย่างนี้ดีกว่านะครับ ช่องหนึ่งน้ำเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูช่องสองจะเข้าไหมนะครับ ครับเห็นไหมครับตอนนี้ช่องสองน้ำเข้าแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าระบบน้ำเข้านะครับ ไม่มีปัญหานะครับวาล์วทั้งสองตัวใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เครื่องมันสั่งตัดน้ำแล้วนะครับก็คือน้ำมันได้ระดับแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวไปดูข้างล่างดีกว่านะครับว่ามันตัดน้ำแล้วมันทำการซักหรือเปล่านะครับ ครับนี่นะครับ สังเกตดูนะครับที่เป็นน้ำไหลลงมานี่คือไม่ได้เป็นน้ำที่มาจากก๊อกหรือวาล์วนะครับอันนี้คือเป็นน้ำหมุนวนในถังนะครับคือมันจะอ่าปล่อยน้ำมันจะดูดจากน้ำที่อยู่ในถังนะครับแล้วก็มาพรมด้านบนมันก็จะหมุนเวียนอย่างนี้นะครับเป็นช่วงๆนะครับ นะครับมอเตอร์ก็จะหมุนตอนนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ครับคราวนี้ก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับก็เท่ากับว่ามันตอนนี้มันหมุนได้ปกตินะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็แสดงว่าที่เราเจอตอนแรกนะครับที่น้ำไม่เข้านะครับ เกิดจาก น้ำที่อยู่ในถังยังออกไม่หมดนะครับก็คืออ่าเครื่องมันจะเคลียร์น้ำแต่น้ำอ่ะมันไม่สามารถออกได้นะครับเพราะว่ามีสิ่งไปสิ่งสกปรกนะครับไปอุดตันทำให้น้ำออกไม่ได้พอน้ำออกไม่ได้แรงดันที่อยู่ในตัว pressure มันก็ยังคงอยู่นะครับอยู่เท่าเดิม เครื่องมันเลยไม่สั่ง น้ำเข้าแล้วก็ สั่งซักตามที่ว่าให้ดูตอนแรกนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าโหมดปั่นแห้งอีกรอบหนึ่งนะครับว่า อ่าหลังจากที่ว่าเปิดเครื่องสั่งน้ำเข้าได้เรียบร้อยซักได้ปกตินะครับว่ามันจะเข้าโหมดปั่นแห้งได้อีกไหมนะครับ ครับเดี๋ยวลองเข้าโหมดปั่นแห้งอีกครั้งนะครับปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่อง เข้าโหมดปั่นแห้งเลยครับ ครับกดสตาร์ทครับ ไปดูข้างหลังหน่อยนะครับ นี่ครับ น้ำไหลออกปกติแล้วนะครับไหลออกแบบเต็มท่อเลยนะครับ ครับก็สรุปได้เลยนะครับเครื่องนี้นะครับที่สาเหตุที่ซักไม่ได้ซักไม่จบนะครับปัญหามาจากตัวนี้นะครับพวก เหรียญนะครับแล้วก็มีเศษต่างๆนะครับเข้าไปติดระบบระบายน้ำนะครับ เครื่องมันเลยไม่สามารถเคลียร์น้ำในถังได้นะครับก็เลยไม่สั่ง งานไม่สั่งซักนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เจออาการอย่างนี้นะครับ เครื่องไม่สามารถทำงานได้นะครับมีน้ำอยู่ในถัง หรือเราเอาน้ำใส่ในถังแล้วสั่งปั่นแห้งมันไม่ยอมปั่นให้นะครับน้ำไม่ออก ก็แสดงว่าระบบน้ำ น่าจะมีปัญหาน่าจะอุดตันหรือตัวปั๊มเสียนะครับ ก็สำหรับใครที่เจออาการประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะครับถ้าเป็นฝาหน้าก็ลองเอาวิธีผมไปตรวจเช็คดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันไปนะครับผมจะพาไปดู ตัวมอเตอร์เดนนะครับตามที่บอกไว้นะครับว่า ดูยังไงถอดยังไงนะครับ ครับก่อนอื่นก็ทำการเปิดฝาตัวนี้ก่อนนะครับฝาด้านหลังนะครับมันจะใช้น็อตเบอร์เจ็ดนะครับ เครื่องนี้ผมขันออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดเลยนะครับ ก็มอเตอร์เดนจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับตัวมอเตอร์เดนนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ด้านล่างอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฝา ด้านล่างนะครับของเจ้าเครื่องนี้นะครับเพื่อที่จะให้เห็นกันชัดๆดีกว่านะครับ ถ้าใครสังเกตดูนะครับมันก็จะมีน็อตนะครับอยู่ประมาณปลายนิ้วเนี่ยหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ นี้นะครับ เห็นไหมครับ น็อตตัวนี้นะครับ ตรงปลายไขควงนะครับเนี่ยตัวนี้เลยครับ ให้ทำการขันมันนะครับให้คลายออกไม่ต้องขันให้จนหลุดเลยนะครับแค่คลายออกแค่นั้นเองนะครับเราก็สามารถเปิดฝามันได้แล้วนะครับ ครับตอนนี้ผมวางถังนอนไว้นะครับเพื่อที่จะง่ายในการ ตรวจเช็คหรือว่าการถอดนะครับ ครับก็จะมีคลิปล็อกสายไฟนะครับตัวนี้ เป็นตัวล็อกสายไฟให้ทำการปลดออกด้วยนะครับ ครับแล้วก็ยังมีน็อตสองตัวนะครับเป็นน็อตยึดตัว บอร์ดมอเตอร์นะครับให้ถอดออกเลยนะครับจะได้ถอดฝาตัวนี้ง่ายๆนะครับ ครับถอดออกแล้วก็ทำการเปิดได้เลยนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกบางอยู่แล้วนะครับงอได้ครับ ครับตัวนี้อีกตัวนะครับ คราวนี้ก็จะเจอตัวมอเตอร์เดนนะครับแล้วก็สามารถทำการถอดแบบง่ายๆได้เลยครับ เอามาให้ดูใกล้ๆเลยนะครับเนี่ยครับ บางรุ่นนะครับมันก็ขันน็อตนี่เลยครับตามนี้เลยนะครับ ส่วนบางรุ่นมันก็จะบิดล็อกนะครับแล้วก็มีน็อตล็อกไว้ตัวหนึ่งนะครับส่วนรุ่นนี้นะครับไม่มีน็อตล็อกนะครับ แต่เป็นรุ่นบิดล็อกนะครับแล้วก็มีตัวกันคายคือตัวนี้นะครับ เวลาจะถอดเราต้องงัดตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ย งัดลงนะครับหน่อยหนึ่งแล้วก็บิดเลยนะครับ อันนี้คือวิธีการถอดนะครับ เห็นไหมครับมันก็ออกมาได้แล้วนะครับ ใส่ก็ก็แค่บิดเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับนะครับ ออกแรงกดลงล่างหน่อยแล้วก็บิดแค่นั้นเองครับมันก็จะเข้าล็อกของมันเองนะครับ ส่วนของผมนะครับเครื่องนี้ผมจะรื้อ ตัวท่อนี้ นะครับ ตรวจเช็คดูอีกทีว่ามีเหรียญมีอะไรไหมนะครับ ครับถ้าสังเกตนะครับตัวนี้ ท่อก็จะมีคลิปล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะคลายคลิปล็อกก่อนนะครับแล้วก็ถอดท่อออกมาให้ดูนะครับ ครับคลายเสร็จแล้วก็ทำการถอดออกมาเลยนะครับ นะครับ ก็ลองบีบบีบดูนะครับ ตรวจเช็คดูว่ายังมีอะไรอีกไหมนะครับ ในท่อก็ลองล้วงไปดูนะครับ เนี่ยครับยังมี เหรียญอยู่อีกนะครับเนี่ย เข้าไปอยู่ข้างในนะครับ โอเค บีบเช็คดูอีกทีนะครับ ว่าเหลือไหมนะครับ ก็น่าจะหมดเกลี้ยงแล้วล่ะครับ นะครับเหรียญ โอเคครับ สำหรับเครื่องนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะครับ ก็เอามาให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าสาเหตุที่ว่า ไม่สามารถซักได้นะครับ ก็ลองไล่ดูนะครับ อาการว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าการที่ซักไม่ได้มันมีหลายสาเหตุแล้วก็ปลีกย่อยกันไป เพราะฉะนั้นก็ลองตรวจลองไล่ดูนะครับ ลองเอาคลิปของผมไปเปรียบเทียบกับอาการของท่านนะครับ ที่เจอนะครับแล้วจะได้รู้นะครับว่าอาการนี้มันเป็นที่ตัวนี้หรือว่าที่ตัวไหนนะครับ ส่วนผมคลิปนี้นะครับ ผมก็จะประกอบกลับแล้วนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างอื่นก็คงไม่ต้องให้ดูนะครับ ประกอบแล้วก็ ทดสอบเหมือนเดิมนะครับ ก็มีแค่นี้เองครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับส่วนคลิปหน้ามีอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ